บับเบิ้ลบีเหรอคะ วันนี้เธอจะไปไหนคะเนี่ย ไปเลยพี่นุชเดินไป เดินไปเลย อ่ะ มาเร็ว เอาเป็ดไหนล่ะ
ไม่ลองแล้วลูก โอ้โอเลยโอ้โอ
ในเซ็ตมีข้าวผัดไหม
ไม่มี
ข้าวผัดกุ้ง
ไม่มี อุ้ยน้ำลายยืดแล้วพี่นุ้ย น้ำลายยืด น้ำลายยืด
เห็นตัวเองไหม เห็นไหมคะ เห็นตัวเองสวยไหมสวยไหม ไม่สวยเหรอ
เราไม่ได้ พี่ก็กินได้เหรอคุณว่า
No no
อืม
เอาละเอาละเริ่มหาทางใหม่ละ
บับเบิ้ลบีเหรอคะ วันนี้เธอจะไปไหนคะเนี่ย ไปเลยพี่นุชเดินไป เดินไปเลย